สวัสดีครับพี่ๆวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ตอนนี้ผมแอบอยู่หลังรถนะเห็นไหมเนี่ยผมแอบผมถ่ายทะลุกระจกไปนะครับพี่ๆ ตอนนี้ผมจะพามาซุ่มดูไอ้เหนียวขี้กระโปกหมานะครับ ที่ว่าตอนนี้น้องกำลังรอให้อ่ารอที่จะเข้าห้องแอร์นะครับ ตอนนี้เอ้าพอโอ้ยผมสิรายงานสดรายงานสดรายงานสดเอาไหมเอาไหม สวัสดีนี่คือวุ่นวายสตอรี่นิวขณะนี้ไอ้ข้าวเหนียวขี้กระโปกหมากำลังพยายามที่จะเข้าห้องแอร์นะฮะแต่ว่าตอนนี้ในห้องแอร์มีแค่ข้าวสากตัวเดียวนะครับ แล้วน้องก็นั่งรออยู่ที่หน้าประตู เรามาดูกันซิว่าน้องจะทำวิธีไหนให้ยาย ซึ่งยายนั่งอยู่ตรงนู้นยายนั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ ให้ยายมาเปิดประตูให้ดูซิว่าน้องเขาจะใช้วิธีใดนะครับ นี่ เดินอ้อมไปฝั่งนู้น อันนี้นะผมแอบอยู่หลังรถนะครับพี่ๆนะอาจจะเป็นภาพมัวๆหน่อยเพราะเราแอบถ่ายผ่านกระจกนะฮะพี่ๆ ฮะอ่ามุมนี้มุมนี้นะครับพี่ๆ อ่านี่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  มันนั่งอยู่นะครับ ตอนนี้น้องก็ได้มองไปที่ด้านบนของหลังคาห้องแอร์นะครับ ว่าน้องจะเข้าห้องแอร์ได้ด้วยวิธีไหน เรามาลุ้นกันว่าน้องจะส่งสัญญาณให้คุณยายเปิดห้องแอร์ได้ด้วยวิธีใด ตอนนี้น้อง move กลับมาที่หน้าประตูเหมือนเดิมนะฮะ แล้วน้องก็มองเข้าไปที่ด้านใน มองออกมาที่ด้านนอกหาคนซิว่าจะมีใครเอ็นดูพอที่จะเปิดให้ข้าวเหนียวได้ไหม นั่งรอนั่งรอ ยายนั่งอยู่ตรงนู้นนะดูนะ ไม่เรียกยายยายก็ไม่เปิดให้นะครับ เรามาซุ่มดูกันต่อนะครับ ว่าน้องจะทำวิธีใด ให้ยายเปิดประตูให้นะฮะ มองกลับมามันมองกลับมาหลบหลบหลบตอนนี้เราจะเป็นนักสืบนะฮะเราจะพยายามซุ่มมองพฤติกรรมของข้าวเหนียวขี้กระโปกหมาดูซิว่าน้องจะใช้วิธีการและวิกลยุทธ์ใดนะฮะในการให้เราเปิดประตูห้องแอร์ให้นั่นเองดูท่านั่งของน้องมันก็ไม่ค่อยเป็นหมาปกติสักเท่าไหร่เพราะหมาปกติมันจะไม่นั่งแบบนี้นะฮะ ใจจดใจจ่อนะครับนั่งไปนะฮะนั่งไปนั่งไปตอนนี้น้องมูไปที่ทางด้านซ้ายของตัวบ้านนะครับน้องน่าจะหาวิธีการเข้านะครับพี่ๆทางอื่นที่ไม่ใช่ประตูตรงนี้นะฮะ แล้วน้องก็เดินกลับมาเราจะแอบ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  แล้วน้องก็เดินกลับมาที่หน้าประตูเหมือนเดิมน้องได้เดินออกมานอกกรง เดินออกมานอกกรงนะครับน้องเฮ้ยหยุดหยุดมันหยุดว่ะ แล้วก็มองกลับไปที่กรงแล้วก็นั่ง <laughs> มันมานั่งอย่างตรงนี้วะนั่งมองไปที่ประตูนะฮะเพื่อให้คุณยายเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับดูซิว่าเขาจะทำยังไงต่อนะครับหลังจากที่เขามานั่งมองประตูทางด้านอ่าข้างนอกกรงแล้วนะฮะ เราจะพาไปดูอุ้ยเขาก็เดินกลับเข้าไปใหม่อีกหนึ่งรอบแล้วก็เดินไปด้านข้างอ้อไม่เขาไปหยุดที่หน้าประตูอีกครั้งพยายามจะใช้จมูกงัดนะครับแต่ว่าก็ไม่เป็นผลนั่นเองนะฮะและน้องก็เลย ก็เลยยังงัดต่ออยู่นะน้องก็เลยนั่งลงครับผมเพื่อเฮ้ยมันร้องว่ะ มันร้อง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 อู้ ยายได้ยิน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  มันห้องมันห้อง
ตายแล้วลูกโตมาออกแก่ว่าได้ เจ้ามาเร็ว เจ้ามาเข้าแอร์เร็วเร็วเร็ว
มันร้องหนึ่งครั้งทำให้ยายได้ยิน
ทำไม ฮะ มาเจ้ามา ทำไมทำไมทำไมไม่เรียกข้าวสวยเปิดข้าวสากเปิดให้ โอ้ข้าวสากนี่พ่อหาเปิดให้ลูกว่ะ นอนเตยอยู่ ขอขอมือก่อน จะเข้าห้องแอร์ต้องนั่งลงนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงขอมือก่อน ขอมือยายจะเปิดให้ สวยนั่งลงขอมือก่อนสวยนั่งลงเก่งมากลูกเก่งมากให้ข้าวสวยเข้าคนเดียวข้าวเหนียวขอก่อน อ่ะเจ้านั่งลงเจ้านั่งลงเจ้านั่งลงขอมือขอมือขอมือก่อนลูกขอมือก่อน อ่ะจะเข้าขอมือก่อนพระเจ้าขอมือก่อน เจ้านั่งลง เจ้าพูดไม่รู้เรื่องเจ้านั่งลง เออไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวมาขอมือก่อนลูก ขอมือหน่อยขอมือหน่อยลูกขอมือหน่อยเร็ว มันให้ตะบกวนผู้เดียวบาส บาสมาจัดการมันเลยมันบ่ให้มือ ขอมือก่อน ขอมือมาเนี่ยขอมือเนี่ย เร็วเร็วขอมือเดี๋ยวยายเปิดให้เร็ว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 ขอมือกัน เร็วเร็วบาสบาสมาเลยบาส บาสมาจัดการมันเนี่ย มาขอมือหน่อยขอมือหน่อย บาส โอ้ให้เขาสวยเขาพูดเดียว มันขี่โกงมันก็เดียว หมดถั่วมันเลยวะเอาเจ้าเจ็บดาบเลยวะ มึงขี่โกง